สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นนะครับกับการอ่านดวงจากการเปิดไพ่ยิปซีนะครับคลิปนี้ก็เป็นการอ่านดวงของผู้ที่เกิดปีมะเส็งหรือเรียกว่าผู้ที่เกิดในปีนักษัตริย์กเสงนะครับมะเส็งนะครับเป็นดวงในปีพุทธศักราช 2568 นะครับเป็นดวงกว้างๆนะครับซึ่งอ่านจากการเปิดไพ่ยิปซี3สำรับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอคร่าวๆนะครับให้พอได้รู้แนวทางนะครับ ทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับที่ได้อ่านออกมานะครับก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้สิ่งดีๆทั้งหลายเหล่านั้นนะครับได้บังเกิดความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาสร้างความรุ่งเรืองมั่งคั่งมั่งมีสีสุขให้กับผู้ที่เป็นชาวมะเส็งทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับเพราะพลังดวงนี้เป็นการพยากรณ์ทำนายให้กับผู้ที่เข้ามาชมเท่านั้นนะครับไม่ใช่เฉพาะ ปีมะเส็งทั่วไปทุกท่านนะครับเพียงแต่เฉพาะชาวปีมะเส็งที่เข้ามารับชมรับฟังเท่านั้นนะครับที่ได้รับพลัง ดวงของคำพยากรณ์นี้นะครับ ก็ อะไรที่ไม่ดีนะครับก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรที่ผิดพลาดมาก็ขอไปมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับพิจารณารับเอาพลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นแนวทางให้กับท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนขอบคุณทุกการรับชมรับฟังนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าผู้ที่เกิดปีมะเส็งนะครับในปีพุทธศักราช 2568 นี้นะครับ การงานนะครับสำหรับแรกที่เปิดขึ้นมาอ่านนะครับการงานธุรกิจของชาวปีมะเส็งนะครับว่าจะเป็นไปในรูปแบบใดรุ่งเรืองเฟื่องฟูขนาดไหนนะครับที่จะได้รับพลังถ่ายทอด ให้พอได้รู้แนวทางนะครับจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจะสื่อผ่านมาทางไพ่ยิปซีให้พอได้อ่านออกมา ในลักษณะใดนะครับผู้ที่เป็นชาวปีมะเส็งนะครับ ไพ่ใบแรกขึ้นมานะครับ อัศวินถือดาบนะครับสิ่งที่ท่านหวังท่านปรารถนานะครับที่จะให้ไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จนั้นนะครับก็ไปสู่เป้าหมายได้อย่างที่หวังที่ปรารถนาได้อย่างรวดเร็วนะครับขับเคลื่อนสู่การเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องพุ่งเป้าไม่หยุดยั้งนะครับในปีนี้เรียกว่าไม่มีการนิ่งตัวนะครับมีแต่การขยับเขยื้อนอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับในการที่จะไปสู่พุ่งเป้าของความสำเร็จนำมาซึ่งความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับแม้จะมีบางสถานการณ์นะครับที่ทำ เข้ามาทำให้เจ้าปีมะเส็งรู้สึกหงุดหงิดบ้างนะครับในบางสถานการณ์นะครับทำให้หัวร้อนบ้างนะครับในบางโอกาสแต่อย่างไรก็ตามนะครับได้รับการบริหารคลี่คลายแก้ไขที่จะไปสู่พุ่งเป้าเอาของความสำเร็จที่ตั้งความหวังเอาไว้ได้สำเร็จได้อย่างรวดเร็วตามประสงค์นะครับก็เป็นโอกาสดีๆนะครับที่ขับเคลื่อนสู่ความเติบโตอย่างต่อเนื่องมีความกระตือรือร้นมีความใส่ใจอยู่เสมอนะครับในการที่จะ พัฒนา แล้วก็ตั้งความหวังตั้งเป้าหมายเอาไว้อย่างชัดเจนในการที่จะไปสู่ของความสำเร็จ นะครับแล้วก็รุกคืบหน้านะครับในการขยับขยายบางท่านปีนี้นะครับอาจจะเปิดศักราชขึ้นมาใหม่ก็มีเริ่มวางโครงการนะครับใครที่ไม่เคยมีธุรกิจก็จะมีการวาง โครงการในการที่จะเป็นสร้างธุรกิจของตัวเองระดมในเรื่องของหุ้นส่วนนะครับเข้ามาร่วมหุ้นลงทุนนะครับระดมเปิดรับสมัครบุคลากรมาเสริมพลังนะครับในการที่ขับเคลื่อน ที่จะไปสู่ของเป้าหมายของความสำเร็จในธุรกิจของตัวเองนะครับหรือใครที่สำเร็จอยู่แล้วมีธุรกิจอยู่แล้วมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็มีการเรียกว่ามีการต่อยอดในการขยับขยายให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นเสริมสาขาอะไรเข้ามาเสริมเพิ่มเติมในการที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับรายได้เข้ามาสู่ความอุดมสมบูรณ์ต่อไปนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่ปีนี้ที่จะมีเข้ามากับชาวปีมะเส็งนะครับที่สร้างความเจริญเติบโตให้ขยายตัว อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ไปแบบต่อมานะครับ8เหรียญนะครับสังคมก็เปิดโอกาสให้ท่านมีความขยันนะครับในการทุ่มเทก็เมื่อผลการ งานของท่านออกสู่ตลาดนะครับก็ทำให้มีได้รับความนิยมก็ย่อมจะทำให้ท่านมีความกระตือรือร้นมีความใส่ใจในการที่จะ สร้างศักยภาพในการขยันเร่งผลิตในการที่จะ สร้างคุณภาพที่ให้ได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นนะครับใส่ใจในรายละเอียดแก้ไขจุดที่ไม่เป็นที่พึงพอใจแล้วก็เสริมศักยภาพในสิ่งที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นก็สังคมเปิดโอกาสดีๆให้มีการขยายตัวให้เติบโตต่อไปตามเป้าหมายที่จะปีมะเส็งตั้งความหวังเอาไว้นะครับก็เป็นโอกาสของการที่จะสร้างความเติบโตอย่างต่อเนื่องในการที่จะ สังคมเกื้อหนุนให้มีได้ผลประโยชน์ผลได้รับเข้ามา มากกว่าที่ผ่านมานะครับแล้วก็ราชินีถือไม้เท้านะครับไม่ว่าปัญหาอะไรจะมีเข้ามาก็ตาม ก็สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้เบ็ดเสร็จรวดเร็วและก็บริหารจัดการสู่ความเติบโตอย่าง ต่อเนื่องอย่างมีคุณภาพนะครับพลังจากคนในครัวเรือนนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องอะไรต่างๆนะครับก็เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับทำเลการ ประกอบสมาชีพก็เกื้อกูลนำหน่วยประโยชน์ได้มีความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับสิ่งที่ใช้ประกอบในการสัมมาอาชีพไม่ว่าจะเป็นยานยนต์อะไรก็ตามนะครับที่มีพลัง มีความแข็งแกร่งที่ให้ท่านได้ใช้ประโยชน์ในการที่จะขับเคลื่อนไปสู่ความสำเร็จได้อย่างดีนะครับพลังสนับสนุนก็มาเกื้อกูลนะครับทั้งบุคลากรในครัวเรือนทั้งทำเลนะครับของสถานที่ประกอบสัมมาชีพทั้งยวดยานพาหนะต่างๆที่ใช้ในการประกอบสัมมาชีพนะครับแม้จะมีอุปสรรคปัญหาบ้างในบางโอกาสนะครับแต่ก็รีบแก้ไข ได้เบ็ดเสร็จรวดเร็วนะครับแล้วก็ขับเคลื่อน ที่จะส่งเสริมอำนวยประโยชน์ให้ไปสู่เป้าหมาย สำเร็จได้รวดเร็วในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ยกระดับความเติบโตขึ้นมานะครับเด็กถือเหรียญนะครับ อาจจะเป็นโครงการใหม่ๆนะครับที่มีการเริ่มต้นที่จะมีเข้ามาเพื่อยกระดับความเติบโตนะครับก็อย่างที่มีการวางแผนในการขยับขยายนะครับสองไม้เท้ามองการไกลตั้งเป้าหมายเอาไว้บางที แปลนนี้อาจจะได้เขียนมาตั้งแต่ปีก่อนนะครับมีการวางโครงการพิจารณาเอาไว้นะครับก็มีโอกาสนำมาเริ่มต้นเริ่มบุคลากรรับเข้ามาสนับสนุนดึงหุ้นส่วนเข้ามาก็ทำให้มีโอกาสนำมาสร้างเป็นโครงการขึ้นนะครับเป็น โปรเจกต์ใหม่ที่ ยกระดับความเติบโตต่อไปแล้วก็ไปสู่เส้นทางของความรุ่งเรืองมั่นคง ที่สู่เป้าหมายตามหวังตามปรารถนาเอาไว้นะครับ ก็ไปต่อมานะครับความมั่นคงอย่างต่อเนื่องไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับที่จะเข้ามาเป็นอริเป็นศัตรู ให้กับผู้ที่เป็นชาวปีมะเส็งก็ตามนะครับสถานการณ์นั้นจะมาสร้างความแข็งแรงแข็งแกร่งให้เกิดขึ้นกับชาวปีมะเส็งนะครับไม่ได้ส่งผลในทางลบเลยนะครับแม้จะเป็นอริเป็นอะไรก็ตามเป็นศัตรูอะไรก็ตามนะครับมีแต่สร้างความเติบโตให้ชาวปีมะเส็งนั้นมีความแข็งแกร่งแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับเรียกว่า สิ่งที่เข้ามาเป็นมารนั้นก็กลายเป็นกล่าวมาเป็นประโยชน์นะครับที่ทำให้ ชาวปีมะเส็งมีความเจริญเติบโตรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับหรือเรียกว่ามารมาเป็นตัวกระตุ้นให้ชาว ปีมะเส็งหรือศัตรูอริต่างๆนะครับที่จะมาเป็นตัวกระตุ้นให้ชาวปีมะเส็งได้ไปสู่เส้นทางของความแข็งแรงมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็ The Fool นะครับขึ้นมา พลังแห่งความสดใสนะครับที่ ชาวปีมะเส็งนั้นมีการ ได้รับพลังสนับสนุนเกื้อกูลในทิศทางที่ดีนะครับที่ทำให้ปีมะเส็งนั้นปีนี้นะครับเรียกว่าตลอดทั้งปีก็ได้มีความแจ่มใสเบิกบานสำราญใจนะครับในการที่จะดูแลบริหารจัดการการงานธุรกิจของท่านได้มีความขยันนะครับที่จะไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จได้พัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับที่ไปสู่ของความเจริญเติบโตรุ่งเรืองนะครับที่มาจากไม่ว่าจะเป็นพลังของหุ้นส่วนก็ตามนะครับที่เป็นพลังที่ดีๆไม่สร้างปัญหา ต่างสภาวะต่าง อะไรก็ตามนะครับที่เป็นเรื่องยุ่งยากให้กับชาวปีมะเส็งไม่ว่าจะเป็นคนที่มีความรักอยู่แล้วคู่รักคู่ครองหรือคนคบอะไรก็ตามนะครับก็เป็นพลังเกื้อกูลที่ดีหรือเพศตรงข้ามนะครับที่เป็นพลัง ให้เกิดความสดใสกับชาวปีมะเส็งนะครับในการที่จะดูแล การงานธุรกิจไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จนะครับก็เรียกว่าไม่มีอะไรมาบั่นทอนให้ ชาวปีมะเส็งนั้นเสียอารมณ์นะครับในการที่จะบริหารจัดการการงานธุรกิจนะครับมีแต่พลังเข้ามาเสริมให้มีพลังที่สดใสในการที่จะเดินหน้านะครับพร้อมที่จะฟันฝ่าในทุกสถานการณ์ด้วยอารมณ์แจ่มใสด้วยจิตใจที่เบิกบานนะครับที่ขับเคลื่อนการงานธุรกิจไป และว่าตลอดทั้งปีนี้นะครับที่เดินทางด้วยความสดใสในการบริหารจัดการก็ย่อมจะทำให้ไม่ว่าอะไรจะเข้ามาเป็นอาริศัตรูก็ตามนะครับแต่ชาวปีมะเส็งก็ยิ้มรับด้วยความแจ่มใสเบิกบานคิดในแง่บวกอยู่เสมอนะครับ ก็มองศัตรูในแง่ที่เป็นมิตรนะครับก็ทำให้สถานการณ์ต่างๆได้รับการบริหารสู่การเติบโตอย่างต่อเนื่องสู่ความรุ่งเรืองมั่นคงอย่างแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับสู่เป้าหมายตามที่หวังที่ปรารถนาได้อย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ไปใบต่อมานะครับการได้เฉลิมฉลองความสำเร็จ3ตัวนะครับแม้จะอยู่ในเรือนมรณะก็ตามบางท่านก็มีโอกาสในการได้รับความสำเร็จนี้ไปเกิดขึ้นในถิ่นแดนไกลก็ได้นะครับเพราะว่าความสำเร็จนี้อยู่ในเรือนของมรณะอาจจะเป็นถิ่นแดนไกลโพ้นนะครับที่บางทีก็ มีการเดินทางนะครับไปลงทุนไปทำธุรกิจอะไรต่างๆในต่างประเทศในต่างแดนนะครับเป็นถิ่นแดนไกลซึ่งอาจจะไม่ได้สำเร็จในพื้นที่ที่อาศัยอยู่ในที่ อยู่ในปัจจุบันก็ได้นะครับซึ่งอาจจะ คนละที่กับที่พักที่อยู่อาศัยในปัจจุบันแต่ไปลงทุนบางทีไปทำธุรกิจในต่างประเทศหรือในต่างจังหวัดที่อยู่ไกลๆนะครับก็เป็นโอกาสของไปได้รับความสำเร็จในต่างถิ่นต่างพื้นที่ที่จะได้เฉลิมฉลองเข้ามากับความแข็งแรงเนี่ย3ถ้วยนะครับ ไม่ว่าจะไปลงทุนในที่ใดกับผู้ใดก็ตามนะครับมีแต่ความสำเร็จที่จะมีเงินประโยชน์เงินปันผลก็มาเติมเต็มให้กับชาวปีมะเส็งนะครับ แล้วก็ในเรือนที่9นะครับ3ก่อไปกับ9ไม้เท้านะครับ แม้จะมีสภาวะอะไรปัญหานะครับที่เกิดกับชาวปีมะเส็งก็ตามนะครับอาจจะเป็นปัญหาเดิมๆนะครับที่วกๆเวียนๆเข้ามาให้กับชาว ปีมะเส็งได้รับนะครับแต่ก็ไม่หวั่นไหวในสถานการณ์ต่างๆนั้นนะครับพร้อมที่จะยืนหยัดฝ่าฟันนะครับพร้อมที่จะฟัน กับปัญหานั้นแก้ไขไปสู่เป้าหมายได้ในทิศทางที่ดีเพราะว่าจะรู้แนวทางในทิศทางที่ดีแล้วนะครับเพราะว่าปัญหาเดิมๆนั้นที่เคยเข้ามานะครับก็รู้แนวทางนะครับว่าควรจะแก้ไขอย่างไรไม่เป็นปัญหายืดเยื้อนะครับแต่ว่าก็ เป็นปัญหาใหม่ๆเข้ามาบางทีเราก็อาจจะหาแนวทางในการแก้ไขนั้นช้านะครับแต่ถ้าเป็นปัญหาบางทีก็เราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าปัญหาอะไรจะเกิดบางทีก็เป็นวัฏจักรครบวงจรที่อาจจะเกิดปัญหาอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีการวางระบบระเบียบนะครับวางป้องกันไว้เมื่อเรารู้ว่า ตัวนี้นะครับมันไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับที่เราคิดว่าเมื่อถึงวาระจะเข้ามาทำให้เป็นปัญหานะครับเราก็วางแบบแผนในการที่จะป้องกันไว้ก่อนนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดปัญหานั้นเข้ามาก็เป็นการที่ว่า ให้เป็นเส้นทางของความราบรื่นไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับเรียกว่าสร้าง แนวทางป้องกัน สร้างเกราะคุ้มกันป้องกันสกัดปัญหานั้นเอาไว้ก่อนก็จะทำให้เราปลอดภัยในทิศทางที่ดีเพราะว่ารู้แล้วว่าปัญหานั้นจะมีเข้ามานะครับเราก็ป้องกันแล้วก็ไปสู่เป้าหมายของความสำเร็จนะครับแล้วก็พลังแห่งความรักนะครับของชาวปีมะเส็งนะครับปีนี้ก็มาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับให้ชาวปีมะเส็งนั้นมีพลังมีกำลังในการที่จะบริหารจัดการการงานธุรกิจด้วยความใส่ใจเรียกว่าเป็นได้รับแรงกระตุ้นนะครับจากพลังแห่งความรักหรือพลังแห่งความสามัคคีก็ได้นะครับคนที่ไม่มีคู่นะครับที่มีพลังแห่งความสามัคคีของเพื่อนในองค์กร บุคลากรต่างๆนะครับที่มีความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีสนับสนุนเกื้อกูลที่จะไปสู่เป้าหมายส่วนคนที่มีคนคบหรือมีความรักความสัมพันธ์แบบชีวิตคู่ก็พลังเกื้อกูลเกื้อหนุนกันส่งเสริมในทิศทางที่ดีนะครับที่จะให้ไปสู่ของ ความสำเร็จมีความกระตือรือร้นนะครับเป็น ช่วยหนุนให้มีความขยันหมั่นเพียรอะไรมากยิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้ชาวปีมะเส็งนั้นไปสู่ความสำเร็จอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีไม่ว่าปัญหาอะไรจะมีเข้ามานะครับก็สามารถฟันฝ่าในสถานการณ์นั้นได้ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วก็บริหารจัดการสู่ความสำเร็จสมหวังสมปรารถนาตั้งแต่ดาบแรกนะครับก็เหมือนกับราชินีถือไม้เท้านะครับที่เป็นผู้ที่แก้ปัญหาเบ็ดเสร็จรวดเร็วตั้งแต่ตอนแรกนะครับไม่มีปล่อยให้การราคาสั่งนะครับ เกิดขึ้นพับก็แก้ไขปุ๊บนะครับก็เหมือนปัญหาเก่าๆก็รู้แล้วนะครับว่าพวกเขามาก็สามารถแก้ไขได้ทันทีแล้วก็บริหารให้ไปสู่ความเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็สู่ความสมดุลนะครับในเดือนของวินาศก็ตามนะครับสิ่งต่างๆนั้นจะกลับมาเติมเต็มสู่พลังแห่งความสมดุลสมหวังสมปรารถนาในทิศทางที่ดีนะครับเป็นประกายรัศมีเจิดจรัสแห่งความสำเร็จเข้ามาให้ได้รับผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องให้กับผู้ที่เป็นเจ้าปีมะเส็งนะครับและก็ในบทสรุปนะครับ The Empress นะครับความมั่นคงรุ่งเรืองกับความสำเร็จนะครับปีนี้ที่มั่นคงอยู่แล้วก็สร้างผลประโยชน์ได้เก็บเกี่ยวอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งที่รับการเติบโตยกระดับนะครับตำแหน่งที่สูงขึ้นตำแหน่งที่ดีขึ้นระดับเงินเดือนที่โตมากกว่าเดิมนะครับหรือในธุรกิจส่วนตัว ที่จะเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นแก้ไขปัญหาต่างๆเบ็ดเสร็จแล้วก็เสริมศักยภาพของความแข็งแกร่งนะครับมีผลประโยชน์ผลตอบแทนรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีนะครับที่มงกุฎมีดาวอยู่12ดวงก็บ่งบอกถึงทั้ง12เดือนใน1ปีนี้นะครับเจ้าปีมะเส็งนะครับจะรับเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากความสำเร็จในการงานอาชีพของท่าน เข้ามาอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีนะครับไม่ว่าจะเป็นจากธุรกิจส่วนตัวจากตำแหน่งประจำนะครับที่ได้มีการพิจารณาเติบโตและก็ในเรื่องของผลผลิตทางด้านเกษตรอะไรก็ตามนะครับก็มี ผลผลิตออกมาอย่างมีคุณภาพที่ดีนะครับมีการขยายเติบโตคุณภาพมากยิ่งขึ้นสร้างความแข็งแกร่งให้ดียิ่งขึ้นนะครับก็ทำให้มีการ ได้เฉลิมฉลองความสำเร็จในปีนี้ตลอดทั้งปีให้กับเจ้า ปีมะเส็งนะครับที่ทำงานบริหารการงานธุรกิจของท่านด้วยความแจ่มใสตลอดนั่นเองนะครับก็เป็นความสำเร็จก็มาไม่มีไพ่อะไรที่บ่งบอกในเรื่องของความเสียหายให้กับชาวปีมะเส็งนะครับมีแต่ในเรื่องของปัญหาเดิมๆที่เข้ามาแต่ไม่ได้เป็นปัญหาที่ทำให้บั่นทอน ในความเติบโตของชาวปีมะเส็งเลยนะครับเพราะว่าขึ้นในเรือนของสุภานะครับเรือนที่เติบโตมากกว่าเดิมก็คือปัญหาเก่าๆที่เข้ามานั้นเป็นปัญหาที่เข้ามาสร้างความแข็งแกร่งแข็งแรงแข็งแกร่งให้จากชาวปีมะเส็งนั้นได้เติบโตยิ่งเรืองรุ่งเรืองมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับก็จะได้รู้แนวทางในการที่จะป้องกันแม้ปัญหานั้นมาแล้วก็แม้จะเข้ามาก็แก้ไขได้อย่างรวดเร็วแล้วก็บริหารไปสู่ความเติบโตอะไรที่เข้ามาเป็นอริก็ตามนะครับกับชาวปีมะเส็งก็เป็นแรงมากระตุ้นนะครับให้ชาวมะเส็งนั้นมีความแข็งแรงแข็งแกร่งมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับมีการขยันที่จะ แก้ไขอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาอะไรที่เป็นอรินะครับเพื่อสร้างกลยุทธ์ในทิศทางที่แข็งแรงแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเพื่อป้องกันและก็สร้างความมั่นคงให้เกิดผลรายได้รายรับกับความสำเร็จ มั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับที่ไปสู่เป้าหมายอย่างชัดเจนอย่างรวดเร็วที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้ที่ขึ้นมาใบแรกนะครับแม้จะมีบางสภาวะทำให้มีไม่พึงพอใจบ้างหงุดหงิดบ้างอะไรก็ตามหัวร้อนบ้างอะไรก็ตามนะครับแต่ทุกอย่างนั้นได้เฉลิมฉลองความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นราชาถือเหรียญ3ถ้วยก็ตามนะครับแล้วก็ไพ่ใหญ่ที่ขึ้นมา ในเรื่องของเดอะสตาร์นะครับที่เติมเต็มแห่งความสมดุลกับความสำเร็จเข้ามานะครับและพลังแห่งความรักก็มาเป็นพลังเกื้อกูลสนับสนุนให้กับชาวปีมะเส็งนะครับทีนี้มาดูในเรื่องการเงินนะครับว่าชาวปีมะเส็งปีนี้นะครับปี 2568 นี้ ต้องรู้อะไรในเรื่องของการเงินบ้างนะครับว่าจะเป็นไปอย่างไรเพราะงานนั้นก็มีความมั่นคง เติบโตรุ่งเรืองขยายเติบโตอย่างต่อเนื่องไปใบได้ขึ้นมานะครับ The Empress การเงินนะครับที่ได้รับเข้ามาอย่างต่อเนื่องกับความสำเร็จนะครับเพราะว่าในเรื่องการงานก็ ใน บทสรุปนะครับคือ The Empress กับการได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีนั่นเองนะครับการเงินก็เข้ามาอย่างมั่นคงอุดมสมบูรณ์ในกับชาวปีมะเส็งอย่างต่อเนื่องนะครับสร้างความอุดมสมบูรณ์ ต่างการเงินต่างผลประโยชน์ผลได้รับเข้ามานะครับอย่างมั่นคงเหนียวแน่น แล้วก็ไปต่อมานะครับแล้วก็สร้างความมั่นคงนะครับ The Emperor ทั้ง The Empress The Emperor นะครับให้กับชาวปีมะเส็งนะครับเส้นทางการเงินที่เข้ามากับเก็บเกี่ยวผลประโยชน์แล้วก็มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องกับการบริหารอย่างมีคุณภาพเงินตราจากต่างประเทศนะครับก็หลั่งไหลเข้ามาไม่ว่าจากตำแหน่งที่บางคนไปรับตำแหน่งในต่างประเทศหรือไปทำธุรกิจในต่างประเทศหรือร่วมกับการทำธุรกิจกับชาวต่างชาตินะครับก็มีโอกาสดึงดูดเงินจากต่างประเทศเข้ามาด้วยความมั่งคั่งมั่นคงอุดมสมบูรณ์ ให้กับชาวปีมะเส็งที่เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ตลอดทั้งปีนะครับ The Lover นะครับ ก็ไม่ได้เพียงเส้นทางเดียวนะครับในรายได้รายรับที่มีเข้ามานั้นบางคนหลายๆเส้นทางนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งประจำก็ตามนะครับบางคนไม่ได้เพียงตำแหน่งเดียวนะครับอาจจะควบ2ตำแหน่ง3ตำแหน่งที่มีเงินเดือนนะครับเข้ามาหลายตำแหน่งได้รับนะครับแล้วก็ในเรื่องของธุรกิจบางท่านก็มีหลาย ที่หลายสาขาหลายธุรกิจนะครับบางท่านก็มีทั้งตำแหน่งประจำมีทั้งธุรกิจส่วนตัวนะครับที่สร้างรายได้รายรับเข้ามานะครับส่วนในเรื่องโชคลาภนั้นบางคนก็อาจจะเข้ามาได้พอชื่นอกชื่นใจบ้างในปีนี้นะครับเดี๋ยวเลเวอร์ขึ้นมาแม้จะไม่มากมายก้อนใหญ่ๆรางวัลใหญ่ๆโตๆก็ตามแต่ก็เข้ามาให้พอได้ชื่นอกชื่นใจในระดับหนึ่งนะครับกับการเสี่ยงดวงเงินแบบพลุกๆเข้ามาเติมเต็ม ก็ไพ่ใบต่อมานะครับ7เหรียญนะครับอะไรที่รออยู่กับผลประโยชน์ที่จะได้รับอาจจะส่งผลมาจากปีผ่านมานะครับมีการวางแผนมีการสร้างโครงการอะไรเอาไว้ลงทุนเอาไว้ <coughs> ก็ไปครับที่รอดอกออกผลนะครับที่จะได้รับผลประโยชน์ผลตอบแทนก็ปีนี้ก็จะได้รับผลประโยชน์เข้ามานั้นนะครับแล้วก็ได้รับอย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องต่อไปที่จะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นั้นระยะยาวนานนะครับอย่างมั่นคงให้กับชาวปีมะเส็งต่อไปนะครับ แล้วก็10ไม้เท้านะครับ การงานธุรกิจเยอะนะครับอ่านเยอะออเดอร์เยอะปีนี้นะครับแล้วก็ทำให้เมื่อขยันมีทุ่มเทนะครับแล้วก็มีในเรื่องของ การผลิตมากนะครับการให้บริการก็เยอะก็ย่อมจะ มีรายได้รายรับเข้ามาแต่ว่าเป็นรายได้รายรับที่เข้ามาจากหยาดเหงื่อแรงงานนะครับไม่ใช่เข้ามาแบบฟลุกๆลอยๆง่ายๆแต่ต้องทุ่มเทนะครับขยันนะครับบางคนมีการขยับขยายในเรื่องของการผลิตก็ย่อมจะมีผลกำไรมากยิ่งขึ้นนะครับหรือใครที่เป็นลูกน้องก็มีโอกาสในเรื่องของการได้ขยับขยายเวลาการทำงานมากขึ้นนะครับก็ย่อมจะมีรายได้รายรับ เข้ามาเพิ่มมากขึ้นในปีนี้นะครับสู่ความอุดมสมบูรณ์ที่เก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะครับเรียกว่าตะลุยงานกันตลอดทั้งปีนะครับก็ส่งผลดีๆอะไรที่ลงทุนไว้ปีที่ผ่านมานะครับก็กำลังตอบผลรับในทิศทางที่ดีให้กับชาวปีมะเส็งได้รับอย่างมั่นคงต่อไปนะครับแต่ในเรื่องของการรายจ่ายนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่า ทั้งป้ายใต้สำรับทั้ง3ใบนะครับที่ให้ ชาวปีมะเส็งต้องมีความใส่ใจนะครับในการที่จะดูแลบริหารการเงินของท่านโดยความระมัดระวังนะครับเพราะว่าไปบอกให้ท่านใส่ใจนะครับให้มีฉันทะให้มีความรักความใส่ใจเป็นพิเศษในการดูแลบริหารการเงินอย่างเป็นพิเศษเพราะว่าบางทีนั้นท่านอาจจะเป็นคนที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะครับที่แม้จะมีเงินเข้ามาอุปถัมภ์ด้วยพลังแห่งเสน่หาก็ตามนะครับท่านก็จะใช้จ่ายตามพึงพอใจอะไรที่พึงประสงค์ นะครับที่สร้างความพึงพอใจกับตัวเองก็เปง่ายๆเช่นกันนะครับแล้วก็รายจ่ายที่จ่ายเดิมๆทำให้เป็นปัญหานะครับที่เกิดปีผ่านๆมานะครับท่านอาจจะเจอกับสภาวะรายจ่ายนั้นด้วยเช่นกันหรือบางคนที่เคยพบกับเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงถูกชักชวนให้ไปลงทุนอะไรนะครับแล้วก็ทำให้เสียผลประโยชน์นะครับไม่เห็นผลในเรื่องของกำไรมีแต่ไกลมาวางกับดักเหยื่อชวนล่อไปแล้วก็ทำให้เสียผลประโยชน์ขาด เสียเงินทรัพย์สินอะไรไปมากมายอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยมีทั้งในเรื่องรายจ่ายที่เป็นปัญหาจ่ายแล้วไม่เกิดผลประโยชน์นะครับที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับแล้วก็ในเรื่องของต้องระมัดระวังการจะไปลงทุนอะไรใหม่ๆก็ตามให้มีความรอบคอบแล้วก็การใช้จ่ายแบบฟุ่มเฟือยเปใกล้กับตัวเองอาจจะทำให้เจ้าปีมะเส็งสิ้นเปลืองเช่นกันนะครับในสถานการณ์สถานการณ์นี้นะครับเจ้าปีมะเส็งจะต้องใส่ใจนะครับเอาความรักความใส่ใจมาดูแลเพื่อป้องกันการเงินของท่านที่ได้มานะครับแม้เงินจะมามากมายก็ตามนะครับกับรายได้ที่เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ทั้งปีอย่างมั่นคงนะครับที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับที่อะไรก็ตามที่รอในเรื่องของผลประโยชน์ ที่โครงการกำลังจะสำเร็จเข้ามาเติมผลประโยชน์ได้รับในปีนี้ได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์อย่างมั่นคงอย่างต่อเนื่องและก็การงานที่มีมากมายสร้างรายได้รายรับอย่างต่อเนื่องนะครับและก็ในเรื่องของโชคลาภ ชื่นอกชื่นใจได้เช่นกันก็มาเติมเต็มแต่ท่านก็ต้องบริหารการเงินที่ดีพอสมควรนะครับเพื่อให้เงินนั้นอยู่กับเราให้เรารักเงินและก็เงินทรัพย์สินก็รักเราอยู่กับเราอย่างมั่นคงนั่นเองนะครับต้องใส่ใจ ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักนะครับจากปีมะเส็งนะครับว่าความรัก ในปีพุทธศักราช 2568 นี้นะครับความรักโดยคร่าวๆนะครับจะเป็น ไปอย่างไรให้กับชาวปีมะเส็งนะครับว่าความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นไปในลักษณะใดนะครับ สองถ้วยนะครับความรักความสัมพันธ์ที่มีความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีนะครับถ้าเป็นคนรักคบกันอยู่หรือ ที่ใช้ชีวิตคู่นะครับที่มีความผูกพันมองตาสบตากันก็มีความสุขอบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับ ที่ดูแลเอาใจใส่ให้ความรักนั้นมีความมั่นคงมีความสดชื่นในความผูกพันมีความอบอุ่นอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนคนโสดก็มีโอกาสที่จะได้พบรักเกิดขึ้นเช่นกันนะครับในปี พุทธศักราช 2568 นี้นะของคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักเข้ามาเป็นรักที่ดีๆด้วยนะครับที่จะเกิดขึ้นแล้วก็มีการพัฒนาเติบโตอย่างรวดเร็วด้วยนะครับในความรักความสัมพันธ์นี้แปดไม้เท้านะครับถ้าใครที่คนโสดได้เจอความรักนะครับความรักนี้เกิดขึ้นแล้วสบตากันแล้วก็มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับในความสัมพันธ์ที่กระชับแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นส่วนคนที่คบกันอยู่นะครับความรักความสัมพันธ์นั้นจะ ได้พัฒนาเติบโตอย่างสดใสมากยิ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับที่จะไปสู่เป้าหมายของการใช้ชีวิตคู่ นะครับส่วนคู่ที่ใช้ชีวิตคู่อยู่แล้วพัฒนาเสริมศักยภาพในความรักความสัมพันธ์นั้นให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับเติมพลังแห่งเสน่หาเข้าหากันทุ่มเทนะครับจัดอะไรกิจกรรมไปเที่ยวกันบ่อยๆนะครับในปีนี้นะครับที่จะกระชับความสัมพันธ์ให้มั่นคงอย่าง แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับไปเติมพลังเหมือนกับไปฮันนีมูนกันใหม่นะครับที่มีความฉ่ำหวานเหมือนน้ำผึ้งพระจันทร์กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ใช้ชีวิตคู่กันอยู่แล้วนะครับก็เป็นโอกาสดีๆที่จะ พัฒนาความรักความสัมพันธ์มั่นคงยิ่งขึ้นนำมาซึ่งความสุขความเบิกบานคนคบก็มีโอกาสพัฒนาเติบโตไปสู่การใช้ชีวิตคู่ได้เช่นกันนะครับความเป็นเดอะซันนะครับที่จะไปใช้แห่งความสดใสในความสัมพันธ์เข้ามานะครับก็เป็นโอกาสดีๆแล้วก็ไพ่ใบที่5นะครับที่จะเปิดขึ้นมานะครับ ราชินีถือไม้เท้านะครับความรักความสัมพันธ์ที่ได้รับการดูแลใจใส่ด้วยความใส่ใจนะครับไม่ว่าอะไรจะมีปัญหาเข้ามาเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์นะครับให้กับชาว ปีมะเส็งก็ตามนะครับแม้จะสภาวะอะไรก็ตามนะครับที่เข้ามาทำให้อึดอัดในความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับโดยความเป็นราชินีถือไม้เท้านะครับก็จะเป็นผู้ที่แก้ไขปัญหาต่างๆได้เบ็ดเสร็จรวดเร็วนะครับออกจากสภาวะอะไรก็ตามที่เป็นกดดันอึดอัดนะครับได้อย่างรวดเร็วแล้วก็พัฒนาเติบโตนะครับให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดียิ่งขึ้นเหวอฟอร์จูนอยู่ อย่างต่อเนื่องนะครับกับความรักความสัมพันธ์ที่ได้รับการพัฒนา และก็ เดินหน้าต่อไปกับความมั่นคงเคียงคู่กันไปนะครับในการที่จะร่วมแรงร่วมใจดูแลความรักให้มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องปัญหาอะไรเข้ามาก็ร่วมกันในการแก้ไขนะครับในความรักความสัมพันธ์ของคนที่คบกันอยู่หรือใช้ชีวิตคู่นะครับก็ปัญหาทุกอย่างก็ได้รับการคลี่คลายได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มีแต่ในเรื่องของความสุขที่จะดูแล อย่างมั่นคงพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับใครที่รอในเรื่องของการมีทายาทในปีนี้นะครับก็มีโอกาสข่าวดีเข้ามาให้เกิดขึ้นนะครับใครที่อยากมีทายาทรอคอยรอโอกาสนั้นนะครับก็จะได้รับข่าวดีเข้ามาที่จะมีการตั้งครรภ์ในปีนี้มีทายาทเข้ามาให้เกิดขึ้นนะครับ พลังแห่งความรักความสัมพันธ์นะครับของคนคบหรือคนที่ใช้ชีวิตคู่นะครับพัฒนาอย่างต่อเนื่องสู่ความสุขอบอุ่นเติมพลังแห่งเสน่หาเข้าหากันนะครับส่วนคนโสดนะครับก็คนโสดก็มีโอกาสอย่างที่กล่าวนะครับป้ายใบแรกขึ้นมานะครับ2ถ้วยโอกาสของความพบรักบางคนก็เข้ามาอย่างรวดเร็วนะครับบางทีไม่ทันระมัดระวังตัวนะครับแม้จะใช้เวลาอยู่กับการทำงานอะไรก็ตามนะครับเรียกว่าในสถานการณ์ของความรักนั้นได้รับการพัฒนานะครับของคนโสดอาจจะมีใครนะครับเดินตามมาพบมาเจอหรือได้เดินทางไปพบไปเจอในสถานที่ต่างๆนะครับเกี่ยวกับการงานก็ได้นะครับที่ไปพบเจอกันแล้วมีการ รู้สึกดีๆมีถูกต้องเสน่หาซึ่งกันและกันนะครับก็ทำให้เกิดความผูกพันขึ้นนะครับที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์นั้นไปสู่ความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีที่จะมีโอกาสใช้ชีวิตคู่กันต่อไปเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับเพราะสถานการณ์ของความสัมพันธ์นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นอย่างสม่ำเสมอในตลอดทั้งปีนะครับก็ส่งผลให้ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะครับที่ได้พบเจอรักและก็เติบโตต่อไปสู่เส้นทางของการใช้ชีวิตคู่นะครับคนที่คบกันอยู่แล้วความรักความสัมพันธ์ก็พัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับที่จะไปสู่เส้นทางของการใช้ชีวิตคู่ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับส่วนที่มี ใช้ชีวิตคู่อยู่แล้วนะครับความรักความสัมพันธ์ก็มีการพัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องแม้จะเจอสภาวะอะไรก็มาให้กดดันอึดอัดก็ตามนะครับก็แก้ไขปัญหาได้เบ็ดเสร็จรวดเร็วนะครับแล้วก็ดูแลความรักความสัมพันธ์นั้นเติบโตด้วยการเติมพลังแห่งเสน่หาเข้าหากันอย่างต่อเนื่องก็ทำให้ความรักมีความสุขอบอุ่นก็มีโอกาสในการ สร้างทายาทขึ้นมาได้ด้วยสำหรับบางคู่ที่ปรารถนาอยากจะมีทายาทนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักปีพุทธศักราช 2568 นี้นะครับของผู้ที่เกิดในปีมะเส็งนะครับก็ขอให้ปีใหม่นี้นะครับชาวปีมะเส็งทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับมีความสุขสดใสตลอดทั้งปีมีความมั่นคงรุ่งเรืองนะครับนำมาซึ่งความมั่งมีสีสุขอุดมสมบูรณ์นะครับและก็มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ